นี่คือกิ่งที่เราเสียบแล้ว คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า มันมี แหลมๆออกมานะฮะคือมันแทง หน่อตรงนี้นะฮะ นี่ครับ ที่สายกล้องเนี่ยนะฮะ แทงหน่อขึ้นมาแล้ว ถ้าเห็นลักษณะเนี้ย วันนี้ครบเจ็ดวันพอดีเลย เห็นลักษณะนี้แล้วก็ ควรจะเอาแกะผ้าเทปออกได้แล้วเทปกาวนะฮะ แต่ว่า มันจะมีแบบนี้อีกอย่างหนึ่งให้สังเกตอยู่ข้างบนนี้นะฮะข้างบนนี้ยังขาวๆนะครับ ยอดด้านบนเนี้ยขาวๆนะครับ แต่ว่าไอ้ต้นนี้มาดู มันแตกเหมือนกันฮะ แตกตาข้างเหมือนกัน แต่ว่าจะสังเกตว่า ยอดด้านบนมันเป็นสีอะไรครับ สีน้ำตาลแล้ว หมายความว่า ถ้าเกิดว่าไม่แกะออกเนี่ย จะเน่าแน่นอน เพราะสีมาแล้วนะครับแต่มันก็มีตุยๆออกมาแล้วนะฮะ เป็นตุยๆออกมาเนี่ยสองตุ่ม แกะออกได้แล้วเช่นกันแต่ถ้าเกิดแกะช้า กว่านี้นะฮะ ต้นนี้ต้องทำการนั่งแท่นใหม่ได้เลย เพราะมันเน่าแน่ ไม้บางแต่ละต้นเนี่ยมีเสียบพร้อมกันวันเดียวกันก็จริงนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า มันจะ โตแล้วก็ติดไม่เท่ากัน โตแล้วก็ติดแล้วความเน่าเร็วเน่าช้าไม่เท่ากันหมายความว่าเปิดต้องเปิดเร็วเปิดช้าไม่เท่ากันไม่คิดว่าไม้ชุดเดียวกันแล้วสามารถที่จะเปิดได้พร้อมในวันเดียวกันนั้น ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชม อย่างเช่นต้นนี้ก็เหมือนกันฮะ ทั้งทั้งที่ ต้นอื่นอย่าง พวกนี้ก็เสียบพร้อมกันทั้งนั้น เห็นไหมฮะ พวกนี้แกะได้แล้วแต่ยอดก็ยังขาวอยู่ ยอดตรงนี้ ยอดบริเวณตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ มันขาว ขาวไม่เป็นสีเน่า ต้นนี้ก็ไม่เป็น แต่ต้นนี้เป็นเห็นไหมครับ ควรจะแกะออกแล้วฮะ ถ้าไม่งั้นเน่าแน่แต่ต้นนี้อาจจะรอดเพราะแตกแล้วสามกิ่ง แต่กิ่งนี้ แต่กิ่งนี้ฮะแต่ด้านบนเริ่มเน่าลงมาแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเสียบต้องคอยดูนะฮะ สามวันสี่วันเนี่ยต้องคอยดูนะ นี่เข้าเจ็ดวันเองนะครับวิธีการเสียบแบบนี้เสียบแบบ เสียบแบบนั่งแท่นแบบรวดเร็วของผมนี่นะฮะ เดี๋ยวแกะต้องแกะออกได้เลยนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวต้องแกะออกแล้ว วิธีแกะ ออกนะฮะไอ้ต้นไอ้ต้นนี้คือที่เรา เมื่อกี้ว่ายอดกำลังจะเน่านะครับคุณผู้ชม เห็นไหมฮะ ยอดกำลังจะเน่าแต่ว่ามันแตกกิ่งแล้ว ก็ลูดลูดหา แนวเดิม นะฮะจะสังเกตว่า ตอที่เสียบเนี่ยสอบเสียบติดแล้ว แต่ไม่แตกยอด สาเหตุก็เป็นเพราะ เพราะว่า ตัวต้นตอเนี่ยมันแตกยอดซะก่อน ก่อนที่ตัวนี้จะแตกพอมันกินอาหารดูดอาหารขึ้นมาเลี้ยง ปุ๊บ มันก็เลยแย่งอาหารกินเนี่ยคือนี่คือต้นตอนี่คือรอยแผล รอยแผลที่เสียบนะฮะ แผลที่เสียบเนี่ย ติดแล้วแต่ว่าไม่ไม่แตกยอดนะครับ ไอ้นี้แหละมันแย่งอาหารกินเราก็ต้องตัดมันออก ถ้าไม่งั้น ต้นตอ ที่ กิ่งแม่พันธุ์ที่เราเสียบลงไปเนี่ยมันก็จะ ไม่ ไม่แตกยอดนะครับ ถ้าเราไม่ตัดออกมันไม่แตกเพราะว่าน้ำเลี้ยงตัวเนี้ย มันถูกรอเลี้ยงขึ้นมาปุ๊บมาถึงอันนี้แย่งกินแย่งกิน อันนี้ตอนเราตัดออกแล้วปุ๊บมันก็จะมาเลี้ยงได้โดยตรงเลยนะครับ จะทำให้แตกแตกพุ่มแตกยอดได้ ถ้าเกิดว่าแต่ท่านเห็นว่ามันสวยดีปล่อยมันไว้มันมัน มันจะเป็นผลเสียคือว่ามันทำให้ให้ให้ไม่แตก ไม่แตกกิ่งนะครับ เนี่ยต้องตัดออกให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตอฮอลแลนด์หรือว่าตอใดก็ตามที่ท่านมาเสียบอย่าปล่อยให้มันแตกยอดออกมานะครับ อย่างเงี้ยก็คือตัดใช้ได้แล้วเดี๋ยวรอต่อไปมันก็จะแตกเอง นะครับ